สวัสดีครับ ผมปลั๊ก AB Premium Motor ครับ วันนี้เอาใจนะครับ ใครที่ชอบรถสปอร์ตคูเป้นะครับ ตัวนี้ด้านหลังผมมันคือ Mercedes-Benz e200 Coupe ครับ เป็น AMG Package จากโรงงานครับ และคันนี้เป็นโฉม Facelift เรียบร้อยด้วยของแต่งที่ท่วมคันแบบนี้นะครับ ล้นออกประตูแน่นอน คุ้มค่าคุ้มราคาครับ เป็นรถมือเดียว mileage เพียง 80,000 กว่ากิโลเท่านั้น ตัวรถปี 2014 ครับ กับราคาที่ AB นำเสนอครับ เพียง 1,659,000 บาท พร้อมแล้วลุยครับ e200 Coupe ครับ กับรหัสเขา W207 ครับ คันนี้เป็นสีขาวเดิมโรงงานเลย มีชุดแต่ง AMG Package จากโรงงานด้วยนะครับ ภายนอกที่เราเห็นกันอยู่นะครับ ได้รับการตกแต่งจากเจ้าของเดิมเนี่ยมาหมดทั้งคัน เรียกว่าหมดทั้งคันเลยนะครับ ตามมาดูทีละส่วนครับ ตัวไฟหน้าก่อนเลยครับ ไฟหน้าเขาเป็นไฟหน้าเดิมโรงงานครับ เป็น Intelligent Light System ของ Mercedes-Benz นะครับ เป็น Full LED ทั้งหมดนะครับ ตัวโคมไฟหน้านะครับ สวยใสเลยนะครับ ลักษณะแบบรมดำนะครับ ตัวไฟต่างๆที่เป็น LED นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า ไฟสูง ไฟเลี้ยวนะครับ รวมถึงไฟ Daytime Running Light เนี่ยติดเป็นปกตินะครับ ให้แสงเป็นปกติหมดทุกอย่าง กระจังหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าตัวใหม่แล้ว ไม่ใช่แนวขวางแล้วนะครับ เป็นลักษณะแบบแนวตั้งแบบนี้นะครับ โลโก้ Mercedes นะครับ รวมถึงโลโก้ของเขาที่ฝังอยู่ตรงกระโปรงหน้า ด้านล่างนะครับ ในส่วนของกันชนหน้าเนี่ยมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ถึง 6 จุด ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดแต่งของเขาที่เป็นในครีบนะครับคาร์บอนเคฟลาลิ้นของเขานะครับที่เป็นลิ้นเดิมของโรงงานเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบโครเมียม คันนี้เปลี่ยนมาเป็นลิ้นแบบคาร์บอนเคฟลาแล้ว พร้อมขนาดแบบ 2 ชิ้นด้วยกันนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตและสวยนะครับอิ่มมากๆนะครับสำหรับคันนี้ฮะมาถึงทางด้านข้างของตัวรถครับ คันนี้นะครับมาพร้อมล้อ AMG นะครับ 507 Edition ครับเป็นล้อนะครับตัวล้อเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนว่าล้อขอบเท่าไหร่นะฮะปึ๊บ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 รัดด้วยยางปี 21 ครับ ตัวยางเนี่ยรับรองว่าใหม่แน่นอนนะครับ ตัวล้อของเขาขอบ 19 ครับ สเปคด้านหน้าเนี่ย245 35 R19 นะครับ ตัวล้อนะครับสวยมากนะครับ ไม่มีรอยเบียดนะครับ ไม่มีความแตกร้าวคดดุ้งเลย มาพร้อมกับปั๊มเบรกด้านหน้าเนี่ย6 pot ด้านหลัง 4 pot พร้อมจานขยายแบบเซาะร่องให้เรียบร้อย กระจกมองข้างนะครับ ครอบด้วยคาร์บอนเคฟลานะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวเป็นแบบ LED นะครับขอบคิ้วกระจกต่างๆนะครับ เปลี่ยนมาเป็นแบบสีดำคุมโทนให้ตัวรถเนี่ยออกลักษณะแบบขาวดำนะครับ ดูเท่ๆ ดูแบบนี้เลย มือเปิดของเขาเช่นเดียวกันครับ ก็เป็นมือเปิดแบบคาร์บอนเคฟลาด้วยกันครับ มาท้ายรถบ้างครับ ท้ายรถด้านบนเนี่ยสัญญาณรับวิทยุแบบ shark fin ครับ ตัวรหัส e200 โลโก้ Mercedes AMG ตรงนี้แปะเพิ่มเติมมาให้ครับ มี ducktail นะครับ ตูดเป็ดท้ายที่เป็นลักษณะคาร์บอนเคฟลาด้วยนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงฝากระโปรงหลังนะฮะ แล้วก็ดวงไฟเบรกของเขานะครับ เป็นโคมไฟแบบ 2 ก้อน Full LED นะครับมือเปิดที่เป็นโครเมียมตรงนี้นะครับสวยใสเลยไม่มีรอยแตกนะครับกันชนท้ายมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ แล้วก็ด้านล่างครับจะมี diffuser ที่เป็นคาร์บอน Kevlar แท้ๆด้วย ปลายท่อเนี่ยออก4ท่อแท้ๆเลยนะครับจาก Akrapovic ครับมาดูกันต่อในส่วนของฝาท้ายเจ้า e200 คันนี้ครับฝาท้ายของเขาไม่ได้เป็นระบบไฟฟ้านะครับแต่ว่า เวลาเปิดมาแล้วปุ๊บดันขึ้นมาแบบนี้นะครับตัวโช้คฝาท้ายทำงานได้ดีครับไม่ล้าไม่หย่อนเลยนะครับเนี่ยตัวโช้คฝาท้ายทำงานได้ปกติ ช่องเก็บใส่สัมภาระค่อนข้างที่จะใหญ่และลึกครับสามารถใส่ถุงก๊อฟได้ แล้วก็ในส่วนของพับเบาะด้านหลังซ้ายและขวาสามารถพับได้ เพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยมาก มีชุด First Aid Kit ปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากโรงงานมีมาให้นะครับด้านล่างนะครับลองเปิดมาดูกันนะครับด้านล่างจะมีในส่วนของล้ออะไหล่ยางอะไหล่ต่างๆ แม่แรงนะครับเครื่องไม้เครื่องมือเดิมโรงงาน ตัวล้ออะไหล่ของเขายางอะไหล่เนี่ยไม่เคยเอาออกมาใช้งานเลยนะครับตัวโครงสร้าง body ด้านหลังสวยครับด้านหน้าสวยบอกเลยว่าคันนี้สวยทั้งคันเจ้าของดูแลดีมากมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะฮะ มาดูกันต่อในส่วนของภายในเจ้า e200 คันนี้ครับ ลักษณะกุญแจเป็นน้ำเต้าแบบนี้นะฮะ ลักษณะของเขาคือเสียบแล้วก็บิดครับ สตาร์ทรถ โอ้โห เสียงกระหึ่มอย่างแรกเลยคือเจ้าตัวปลายท่อ Akrapovic ครับ คันนี้บอกเลยว่าเสียงท่อของเขาเนี่ยไม่ได้ลั่นนะครับจนรบกวนคนรอบข้างหรือว่าแม้กระทั่งคนที่โดยสารอยู่ในรถมากเกินไปนะครับ เรียกว่าเสียงอะนุ่มๆทุ้มๆนะครับพอได้ feel ในการขับรถแบบสนุกๆเลยนะครับ มาดูภายในครับภายในคันนี้เนี่ยเป็นลักษณะของสีดำหมด ไม่ว่าจะเป็นแผงประตูต่างๆนะครับคอนโซลกลางต่างๆ จะมีลักษณะของนะครับสีอลูมิเนียม brush เล็กๆ ตรงนี้นะครับเป็น trim นะครับเพื่อตัดทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความสปอร์ตแผงประตูของเขาลักษณะการปรับส่วนของเบาะนั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหมอนพนักพิงนะครับเบาะรองนั่งต่างๆ ใช้ไฟฟ้าล้วนๆครับมาพร้อม memory 3 จุดด้วยกันปลดล็อกล็อกรถนะครับแล้วก็ในส่วนของมือเปิดจะเป็นสีอลูมิเนียมล้วนๆนะครับเปิดกระจกทั้ง 4 บานปุ่มของเขาไม่ลอกไม่ล่อนครับสวยสมบูรณ์ 100% เลย ปรับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าใช้งานได้ทำงานได้เป็นปกติครับพับกระจกกางกระจกก็เป็นปกติเช่นเดียวกันครับพวงมาลัยของเขาครอบด้วยตัวคาร์บอน Kevlar นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความล้อกันไม่ว่าจะเป็นด้านนอกหรือด้านในนะครับสวยสปอร์ตลงตัวมากครับ multifunction ครับด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของการปรับฟังก์ชันของหน้าปัดเรือนไมล์ของเรานะครับบอกอัตราการกินน้ำมันต่างๆนะครับบอก consumption ต่างๆนะครับระยะทางนะครับตัวทริปต่างๆ สามารถนะครับ cancel reset ได้หมด ด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของรับสายวางสายวิทยุครับ เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็จะมีในส่วนของคำสั่งเสียงมาให้ด้วย ด้านหลังพวงมาลัยมี paddle shift มาให้นะ shift down ด้านซ้ายครับ shift up ด้านขวานะครับก้านเกียร์ของเขาย้ายจากตรงกลางมาอยู่ในส่วนของตัวคอพวงมาลัยเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ e200 มาพร้อมกับเกียร์แบบ 7 speed G-Tronic ของ Mercedes นะครับ ก็เล่นง่ายเข้าใจง่ายครับ 4 ตำแหน่งเท่านั้น 4 ทิศทางเท่านั้นนะครับ ขึ้นนะครับถอยหลังนะครับลงเดินหน้าแล้วก็กดตรงหัวเกียร์เนี่ยจะเป็นตัว P นะฮะ park นั่นเองนะครับ ก้านไฟเลี้ยวก้านปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายครับ cruise control มีมาให้ครบ การปรับพวงมาลัยนะครับ เข้าออกขึ้นลงแบบ 4 ทิศทาง ใช้ระบบไฟฟ้าล้วนๆเลย ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งครับ คันนี้ e200 เนี่ยรถมือเดียว mileage ของเขาณวันนี้ที่ผมรีวิวเนี่ยวิ่งไปที่ 86,178 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ น้อยมากๆนะฮะ ตัวรถปี 2014 ครับ ผ่านมาราวๆสัก 6 7 8 ปีแล้วนะครับ วิ่งไปแค่ 80,000 กว่าโลเท่านั้น จอกลาง multifunction ของเขาอัปเดตแผนที่ประเทศไทยมาให้เรียบร้อยแล้ว อัปเดตในส่วนของปั๊มน้ำมันต่างๆ ตอนนี้เตือนอยู่ว่าน้ำมันใกล้หมดนะครับ ตัวจอเขาก็มีตัวเตือนมาให้นะครับ บอกเลยว่าตัวปั๊มน้ำมันใกล้เราที่สุดเนี่ยมีปั๊มไหนบ้างนะครับ ก็ดีมากๆเลยสำหรับตัวฟังก์ชันนี้ ช่องแอร์ของเขาด้านหน้ามีด้วยกันถึง 4 ช่องครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยสำหรับ e200 คันนี้ มีนาฬิกากลางจาก Mercedes มาให้ฝังอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับ สวยหรูนะครับพรีเมียมตามสไตล์ Mercedes นะครับ ปุ่ม shortcut ต่างๆนะครับ ตัวหน้าปัดวิทยุนะครับ Radio Disc Navi Telephone ตัวคำสั่งเสียงต่างๆนะครับ รับสายวางสายด้านขวาจะเป็นเกี่ยวกับตัวเลขต่างๆ ชัดเจนไม่ลอกไม่ล่อนไม่ถลอกเลยนะครับ ปุ่มเปิดปิดตัวจออยู่ตรงกลางตรงนี้ on off ได้หมด ลงมาด้านล่างครับ ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางครับ มี Eco Mode มาให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น Parking Sensor สามารถเปิดปิดได้ และตัวนี้ในส่วนของการดึงสาย belt นะครับ เวลาเราขับรถออกไปเนี่ยตัวสาย belt จะดึงออกมาให้เป็นอัตโนมัติทำให้เราคาด belt ได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเรายังไม่ได้คาดนะครับ มันจะหดไปให้เป็นปกติเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะคาดเมื่อไหร่เราก็กดตัวนี้นะครับ สาย belt มันจะออกมาให้ทำให้เราดึงคาดแบบสะดวกมากขึ้นนะครับ ด้านล่างอีกอย่างนึงครับ ระบบแอร์มาพร้อมระบบแอร์แบบ Dual Climate สามารถแยกอิสระได้ซ้ายและขวา แต่แรงพัดลมเนี่ยใช้เท่ากันทั้งคันครับ ช่องเก็บของเก็บเหรียญต่างๆนะครับ Power Outlet มีมาให้ 1 ช่อง แล้วก็ในส่วนของที่วางแก้วมีมาให้ด้วยกันถึง 2 ช่องตรงกลางนะครับ ด้านข้างนะครับในส่วนของแผงประตูเนี่ยไม่สามารถวางแก้วได้ จะเป็นวางลักษณะของขวดน้ำเล็ก ๆ เพียงเท่านั้นเอง วางแก้วก็ใช้ในส่วนของตรงกลางตรงนี้นะฮะ โหมดการขับขี่ครับมี 3 โหมดด้วยกัน มีสปอร์ต มี manual แล้วก็มี Eco นะครับ ปุ่มนะครับ command ต่างๆ เลื่อนนะครับจากตัวหน้าปัดนะครับของเขานะครับ สามารถใช้งานได้เป็นปกตินะครับ กด back กด cancel ต่างๆนะครับ เข้าเมนูต่างๆนะครับ วิทยุ CD นะครับ เล่นได้ครบนะครับ แล้วก็คันนี้มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ การปรับองศานะครับ เวลาหมุนพวงมาลัยนะครับ ตัวกะระยะก็หมุนไปให้โดยธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับทำให้เรากะระยะเวลาถอยพื้นที่เล็กๆ แคบๆเนี่ยได้แม่นยำมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งอีกหนึ่ง option ครับสำหรับ e200 AMG Package คันนี้นะครับ นี่ของต้องมีครับคือเจ้าหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof บานนี้ครับ step แรกเป็นในส่วนของม่านบังแดดครับ ในส่วนของ step ที่2เนี่ยจะเป็นในส่วนของหลังคากระจกนะครับแก้วบานใหญ่แบบนี้ทำให้feeling ในการขับขี่เนี่ยมีความหรูหรามากขึ้น และเวลาเราขับตอนกลางวันเนี่ยทำให้ตัวรถภายในเนี่ยดูสว่าง ดูกว้าง ดูสะอาดมากขึ้นเลยนะครับ E Coupe ครับเป็นรถ 2 ประตูนะครับสไตล์สปอร์ตแบบนี้นะครับด้านหลังเนี่ยสามารถนั่งได้จริงๆนะครับไม่ว่าคนที่มีความสูงอย่างผมประมาณ 178 เซนติเมตรเนี่ยสามารถนั่งได้แบบสบายๆเลยนั่งได้จริงๆครับไม่ใช่ dog seat ไม่ใช่เป็นสปอร์ตแบบ2+2นะครับเป็นสปอร์ตแบบ 4 ที่นั่งที่นั่งได้จริงๆเลยนะครับแต่ตรงกลางเนี่ยไม่สามารถนั่งได้นะครับนั่งได้ด้วยกันทั้งคันเนี่ยได้แค่ 4 คนเท่านั้นตรงกลางจะเป็นในส่วนของการเก็บของช่องเก็บของต่างๆนะครับแล้วก็มีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยครับ มาดูเครื่องยนต์ของเจ้า e200 คันนี้ครับเปิดเครื่องยนต์มาแล้วครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 cc เทอร์โบครับตัวสภาพเครื่องยนต์นะครับสวยเลยนะครับแห้งๆนะครับไม่มีร่องรอยของควันออกนะครับน้ำมันเครื่องซึมต่างๆนะครับบอกแล้วว่าเจ้าของรถเนี่ยเป็นเจ้าของมือเดียวเท่านั้นนะครับดูแลดีมากๆนะครับจอดในร่มตลอดดูจากตัวรถนะครับภายนอกเราก็ทราบแล้วนะครับว่า รถเนี่ยสมบูรณ์มากๆการทำงานของเครื่องยนต์ปกติครับไม่ว่าจะเป็นมู่เล่นะครับสายพานหน้าเครื่องต่างๆทำงานเป็นปกติหมดทุกอย่างนะครับท่อน้ำท่อแอร์ต่างๆสวยสมบูรณ์ครับยางขอบเครื่องทุกอย่างนะครับไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานครับเม็ดอาร์ครอย dot ของเขาต่างๆสวยคมกริบเลยไม่มีร่องรอยนะครับที่บ่งบอกว่าคันนี้เนี่ย เกิดอุบัติเหตุมาเลยนะครับสติกเกอร์มอกสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบทุกจุดหมดทุกอย่างนะครับตัวในส่วนของน็อตฝากระโปรงครับซ้ายขวาไม่มีไขครับน็อตแก้มข้างด้านซ้ายและน็อตแก้มข้างด้านขวาสีเดิมโรงงานเลยนะครับเอาเป็นว่ารถสวยสมบูรณ์ mileage เพียง 80,000 เองครับ Mercedes-Benz W207 ครับ e200 Coupe Facelift AMG Package โรงงานครับ mileage เพียง 80,000 ครับ ตัวรถปี 2014 ได้ชุดแต่งแบบนี้ไม่ถอดออกเลยสักชิ้นครับ แถมไปให้แบบเต็มๆแบบนี้นะครับ ด้วยราคาที่ AB นำเสนอครับ 1,659,000 เท่านั้นครับ 1,659,000 บาทเท่านั้น มาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษพิเศษครับ เริ่มต้น 2.79%และมี warranty จากบริษัท Fixman ครับ 1 ปีหรือ 12,000 กิโล ไม่จุใจนะครับ ผ่อนชำระผ่านธนาคารกรุงศรีครับ เอาไป 2 ปีหรือ 70,000 กิโล จุกๆเลยครับ แถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินด้วย 24 ชั่วโมงวันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยกับเจ้า e200 รีบเลยนะครับ ผมบอกว่ารีบเลยนะครับ โทรเข้ามาครับ 095 000 5555 095 000 5555 และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ AB Premium Motor ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube รวมถึง TikTok มีทุกแพลตฟอร์มให้คอยติดตามแล้ว ยินดีนะครับ เข้ามาดูตัวจริงได้เลย รับรองว่าหนีไม่พ้นแน่นอนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.